อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับที่ขนส่งยโสธรฮะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้อ้าวทำไมจู่ๆมาแก้ผ้าแก้ผ่อนแบบนี้ล่ะพี่
ค่ะ
ไปดูกันหน่อยครับเจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยประชาชนตกใจฮะเช้าที่ผ่านมาขนส่งยโสธรครับอึ้งเลยพี่ผู้ชายคนนี้จู่ๆลุกขึ้นถอดเสื้อถอดกางเกงครับ
โอ๊ย
ตำรวจต้องมาช่วยเคลียร์ฮะพี่วินเอเขารับเป็นด่านหน้าก่อนในการพูดคุ้ย
โอ อืม
บอกเออพี่ใส่เถอะใส่เถอะโอ๊ยกล่อมอยู่นานกว่าเขาจะยอมหยิบเสื้อหยิบกางเกงกลับมาสวมใส่เหมือนเดิม
โอ้
ตำรวจมาถึงก็เลยถามว่าเอ้านี่คุณชื่ออะไรเนี่ยจะไปไหนทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ยเขาพูดแต่บอกว่ามันร้อนมันร้อนมันร้อนตรวจสอบบัตรประชาชนครับ ชื่อว่านายวิรุธอายุสามสิบแปดเป็นคนยโสธรนั่นแหละครับชาวบ้านบอกว่าเห็นเขามาที่ขนส่งยโสธรตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วสายๆเนี่ยแดดเริ่มร้อนอยู่ๆก็ถอดเสื้อผ้าเฉยเลย ตำรวจเองก็เลยต้องรีบประสานครอบครัวแล้วก็ส่งกลับบ้านตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในบัตรประชาชนโอ้โห ร้อนจริงๆละมั้งเนี่ยแต่ว่าพี่อย่าถึงขั้นถอดแบบนี้นะไปถอดในบ้านดีกว่า
ไม่ มันร้อนมันก็เออ ร้อนมันก็ไม่ได้นะคะ